สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพบกับยายแสงสาวอีสานบ้านหินแห่เนาะจ้ะ มื้อนี้มานานาคือเก่าล่ะจ้า พุ้นอ่ะ ไถนาบ่ทันได้แล้วจ้า เมื่อคืนเดิกขนาด ฮอด 5 ทุ่มก็เลยกลับบ้านจ้ะพี่น้อง อดหลับอดนอนเนาะจ้า ไปนำกันผัวกับเมีย โอ้ พี่น้อง เบิ่งในมีฮอดหว่านตุ่มหบ น้าเรามาปลูก โอ้ ต้นบักฮุ่ง หรือบักมะละกอ โคกหนองนาหน่อยแล้วเด่น แล้วก้นปีนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ หลานก้นนี่ โอ้ บักนัดหรือบักสับปะรดนี่เบิ่งแน่ ไปหน้ามันติดอยู่เด้นี่ มีฮอดมันแก้วพี่น้องเบิ่งแน่นี่ มันแก้วหรือมันไอ้สีม่วงนี่ล่ะ โอ้ อันนี้ข้างผักปัง ข้างผักปัง ข้างบวบ เอาได้ขายแล้วเด้นี่จ้านี่ มะเขือนี่ มะเขือนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ นี่เราได้ขายแล้วนี่ เดี๋ยวจ้ะ ผู้ไถก็ไถไปนะ ผู้มาถ่ายรูปก็มาถ่ายอยู่นี่แหละเนี่ย โอ้ มะเขือขาว มะเขือขาว เป็นหน่วยแล้วจ้ะ จากผู้ไถนา โอ้ สะระแหน่ สะระแหน่ว่ามันแดดแม่นบ่หน้านี่ มึงแน่ แต่ถืกแดดคักหลายจนลวกแล้วพี่น้อง มึงแน่ โอ้ มึงแน่นี่ผักอีตู่เราหรือผักนางตู่หรือผักไอ้แมงลักเนาะจ้านี่ พวกเราเปิดน้ำใส่ยางน้ำอยู่สานี่สำบาย น้ำก๊อกโซลาร์เซลล์เราเนาะจ้า บ่ได้หดยาก โอ้ อันนี้แม่นบักอันนั้นต้นนี้นะ
อันหมากอิหยังเนาะ
อันถั่ว ถั่ว ถั่ว
ถั่วหยังก่อ
เนาะ ลืมชื่อแล้วพี่น้อง บอกได้นี่แม่ เป็นถั่วอิหยังนี่แม่ ต้มมันมัน
แม่ ถั่วกว้าง ถั่วหยังเนาะ
นี่พี่น้อง บักถั่วหยังบ่จำชื่อบ่ได้ล่ะ ใบใหญ่ๆ
มันตัวไหนมันอยู่ไส
ในมันคล้ายๆ ไอ้ คล้ายๆ เป็นทู คล้ายๆ ถั่วลันเตาพี่น้อง แต่ว่าใหญ่กว่านั้น มัน
ในมันอยู่ด้านฝุ่นอยู่เถียงนาฝุ่น
โอ้ พี่น้อง มีฮอดพริกเด้อบาดเนี่ย พูดอะ
ถั่วหยังเนาะ ลืมชื่อ
พูดละหน้าเราปลูกไว้ เหลือปลูกไว้กินน่ะ เหลือกินแล้วก็สิขายนี่ แล้วเก็บไปมื้อละ 100 มื้อละ 200 ไป ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่ากับข้าวกับน้ำเรานี่ล่ะนี่
ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยค่าหยังแล้วนี่ เราเอาขี้ฝุ่นขี้งัวใส่นี่ ผักอีตู่เรานี่ มีฮอดผักบุ้ง พี่น้อง พุ่นน่ะผักบุ้ง ปลอดสารพิษเด้อจ้า มีแต่แมงเจาะ กำลังเจาะใบนี่ แต่ว่าใส่แวอยู่นี่ โอ้ เพีย เพีย บวบ บวบ พี่น้อง มีฮอดบวบแล้ว บวบเหลี่ยม พุ้นน่ะ บวบเหลี่ยมก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่นี่เป็นใหม่นี่ น่ะเราขายหลายรุ่นแล้วเด้นี่โอ้พูดอ่ะ พูดอ่ะ ก็บ่งามปานใดจ้าเพราะว่าปลอดสารพิษเนาะค่ะนี่โอ้ธรรมชาติ เนี่ย พูดอะมะเขือก็หลายแล้วนี่ แล้วมะเขือนี่ซุปหวานหวานในหน้าซ้ำนี่แหม่ เขือบ้านเฮานี่ นี่หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง กินกับตำมะฮุ่งก็สิแซ่บเลยตำมะฮุ่งกินกลางเว้นเถอะ
ตำหุ่งเขาพี่มึงว่าแต่มา
โอ้ย โว้ยพี่น้องมาส่งเขาอ้ายแล้วไถนาว่าสิกินตำมะฮุ่งหน้าแล้วบ่ได้มานำ บ่ได้กินซ้ำตำบักฮุ่ง โอ้ ว่ามีฮอดบักแซงตีหน้านี่บักแซงตีเนี่ย
แม่น
โอ้ พืชผสมผสานกันนี่พี่น้องมึงเนี่ย
แจ้งมันว่าแจ้งมันมันแหม
มะเขือ โอ้ไม่บักแซงหรือฟักต้น หน่วยฟักหน่วยกลมๆ เพียโอ้นี่บักเขือเปาะ บักเขือเปาะนี่กินกับป่นกับลาบ กับแจ่วปลาแดกบองนี่แซ่บพี่น้องนี่ มะเขือเปาะขาวนี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่ หน้าเราก็ดูดูบ่เศร้าบักเทียนี่ อันนั้นก็หน้าได้จ้ะนี่แดนกันแล้วปลูกหญ้าได้บุนั่น ปลูกหญ้าไว้ทางงัว เพียพี่น้อง อันนี้บวบ อันนี้บวบปีติน่าอันบ่ บักบวบปีติหรือบวบหยังเนี่ย
ว่าคือประเทศกันแม่
บวบน้อยยาวๆอ่ะ โอ้อันนี้บวบยาวๆ พันยาวเนาะจ้านี่ นี่น่าเราเฮ็ดคาง ไว้ให้เราไต่ขึ้นนี่ โอ้ยมะเขือ เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว ว่าสิได้กินกับตำมะฮุ่งมื้อนี้ก็บ่ได้กินดอกนาเราบ่ได้บักฮุ่งมานำแล้วสิเก็บไปนี่ เก็บไปกินกับป่นกับแจ่ว พูดอ่ะมึงเราปลูกใหม่ ปลูกใหม่ อันนี้บักอื้อหรือฟักทองนี่ มันแดดว่างันแล้วใบพันใบหลวงหมดพี่น้องมึงเนี่ยมีแต่หน่วยงามๆเป็นตะหวานตะหวานพี่น้อง โอ้ หน้านี่บักน้ำเนี่ยมันบ่นี่ บักน้ำมันบ่ บักน้ำพี่น้องงามงามนี่ น้ำหรือน้ำเต้านี่ละ โอ้อันนี้บักอื้อหรือฝักทองพี่น้องมึงเนี่ย แล้วปลูกโอ้ เพียมะเขือ มะเขือมะเขือ ปลูกส่ำนี้ก็บ่อึดอยู่อึดกินแล้วพี่น้องเอ้ยเพีย อันนี้แตงแล้วเด้นี่ แตงอะเป็นหน่วยแล้วเด้นี่ แตงแล้วนี่ โอ้ พี่น้องบักแตง แตงไทยเป็นหน่วยแล้ว สองหน่วย ภูมินี่สองหน่วย ภูมินี่ทันได้เป็นหน่วยน้อยๆอยู่จ้ะนี่ แตงไทย นี่ล่ะจ้ะ สาน้อยๆนี่แล้วก็ปล่อยปูปล่อยปลาไว้ได้กินเนาะจ้ะ ปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยกุ้งฝอย ปล่อยหอยขมเนาะจ้ะ หรือหอยจูบบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วปล่อยฮอดหอย หอยเชอรี่ หอยปังเนาะจ้ะ แล้วปล่อยไว้แต่อยู่ได้กินเนาะค่ะ ให้มีทุกอย่าง โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ล่ะจ้ะ บักน้ำหรือน้ำเต้า พี่น้องเบิ่งแหน่ พุ้นล่ะจ้ะ สองหน่วย อันนี้ก็อ่อมใส่กบใส่เขียด ขั่วใส่เนื้อก็แซ่บเลยจ้ะนี่ ขั่วใส่เนื้อแล้วก็ใส่ผักอีตู่ไทยลงไป หอมๆ แก้ดับคาวเนาะค่ะ แซ่บพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ นี่สำบาย สาน้อยๆนี่ สาบ่ต้องเฮ็ดพื้นที่กว้างเด้อจ้ะ นี่นา เราเฮ็ดตามยาวตามไฮ่นานี่ แล้วก็เอาพื้นที่นี่ เอาขี้ดินจากสานี่มาถมนี่ เป็นบริเวณปลูกผัก ปลูกสิ่งปลูกของมาแต่กินเนาะจ้ะ นี่ อันนี้เครื่องสูบน้ำน้อย เครื่องสูบน้ำน้อยนี่ เดี๋ยว เก็บฝุ่น แล้วก็มีงัวสองตัว แล้วก็แก่มากองไว้ผสมกับเฟียงแห้งเนาะค่ะนี่ เป็นปุ๋ยหมัก ใส่ผักใส่หมี่ใส่ต้นพริกต้นพายเราเนาะจ้ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย พริกน้อยเรา พริกน้อยเรา นี่จ้ะ น้อยเราก็งาม ทางนั้นแตงกิ่ง แตงกิ่งหรือแตงไทยนี่แหละพี่น้อง ภาษากลาง นี่บักหุ่ง ผักบุ้งตะกี้เราปลูกอยู่ใต้นี่เนาะจ้ะนี่ สูแนว นี่นะ พริก พริกน้อยขาว เฮ็ดน้ำพริกเนาะจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ ตำบักหุ่งก็หอมหินๆนี่ น้ำพริกใหญ่ นี่ เจ้าของสวนเพิ่นก็ดูคือหยังพุ้นน่ะ ดูบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ ต้นบักหุ่ง ต้นบักหุ่งนี่ปลูกยากเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มันบ่มักความชื้น คันใหญ่จั่งซี้แล้วรอดแล้วนี่ จ้ะ บักหุ่งต้นน้อยๆก็เป็นดอก ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่ สิพาเบิ่ง
มันไก่บ่กินแห้งสิลกจ้ะ
โอ้ไก่มาอยู่ติ
ไก่ขาวเออมันตายหมดมันคือตัว
เว้ย
มันกินหมดได้ปลูกเต็มหมดหนึ่งครั้ง
เบิ่งแหน่แล้วว่าไก่จิกข้างเราบัดนี้ไก่บ่มีแล้วไก่บ่อยู่แล้วมันค่อยเหลือเนาะค่ะเบิ่งแหน่
ไก่มากิน
พู้นน่ะ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งแหน่ ฝุ่นขี้งัวเด้อจ้านี่ ขนาดฝุ่นขี้งัวก็งาม
โอ้บ่กินดอกกินแต่ไก่ขาว
เบิ่งต้นน้อยๆนี่ โอ้ยเว้าโพดเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นเตี้ยๆน้อยๆก็ออกลูกออกดก เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ
ไก่ขาวนี่
โอ้เบิ่งแหน่ต้นน้อยๆสิก็เป็นดอก พู้นน่ะ ต้นน้อยๆก็มีดอกบักพริกก็ได้ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง จะสอนเนาะค่ะนี่ล่ะจ้าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะปลูกไว้อยู่ไว้กิน บ่ค้านเฮ็ดจั่งใดก็บ่อดเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ ความขยันหมั่นเพียรเนาะจ้านี่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินเหลือกินเราก็ขาย มื้อละ100 200 300ไปพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเราเนาะจ้ะ นี่เราก็อยู่ได้แล้วชีวิตแบบบ้านๆจั่งซี้เราก็มีความสุขเนาะจ้ะ อยู่กับครอบครัวนี่ ตื่นขึ้นมาก็มาไร่มานามาหางัวหาควายหาไก่หา หมูไป อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุขใดเล่า จะเท่าอยู่บ้านเราจ้า แบบเจ้าของสวนก็มีความสุขเลยกำลังหดผักอยู่พู้นน่ะ นี่จ้ะ
ใช่แล้วสิ
นี่จ้ะ
แค่บอกเลย
พู้นน่ะน้าเลาหดผัก ก็
น้ำปลูกก้อนไปเลย
คลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แหน่เด้อจ้าส่งกำลังแรงใจให้คุณยายแสงสาวอีสานบ้านหินแห่จ้า ก็คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าบ๊ายบายจ้า